การศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนขนาดเล็ก ว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ ถิตสมบูรณ์ มอบหมาย ดอกเตอร์นุกูล ทรงมงคลรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง นางสาวกฤติยานนท์บัณฑิต ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน และศึกษานิเทศก์ นางมธุรดา ศรีเครือดง นางสาวนันทพร ภูครองนาค และผู้อำนวยการโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนนาทอง ร่วมกิจกรรมศึกษาดูงาน โรงเรียนบ้านม่วงวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านม่วงวิทยาคม ดำเนินงานภายใต้การบริหารของนางสาวณัฐนิชา ภูปาทา โดยยึดหลักนโยบาย เรียนดีมีความสุข ผ่านแนวคิด วันคุณสุขโมเดล ซึ่งสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งด้าน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ให้อยู่ในระดับดีมาก ครบทั้งสามด้าน ด้วยการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นรูปแบบ Active Learning ครูผู้สอนให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้ ครูเลือกใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายและเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผสมผสานทั้งเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลต่างๆ รวมกับสื่อจากวัสดุธรรมชาติ หรือสิ่งรอบตัวที่อยู่ในชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนได้สัมผัส เรียนรู้จากของจริง และเกิดความสนใจ บรรยากาศการเรียนรู้เป็นไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเอง นักเรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก และร่วมมือกันทำกิจกรรมอย่างกระตือรือร้น พฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนสะท้อนถึงความตั้งใจ และความสุขในการเรียนรู้อย่างแท้จริง นอกจากกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน โรงเรียนยังส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมควบคู่ไปด้วย ผ่านการปลูกฝังวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และการเคารพผู้อื่น ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมชุมชน คุณธรรม และการบูรณาการคุณธรรมเข้ากับการเรียนรู้รายวิชา เพื่อให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่เหมาะสม ทั้งในด้านการเรียน การใช้ชีวิตประจำวัน โรงเรียนยังให้ความสำคัญการพัฒนาด้านอาคาร สถานที่ แม้จะมีทรัพยากรอย่างจำกัด แต่ได้รับการจัดสรรและดูแลอย่างเป็นระบบ อาคารเรียนมีความมั่นคงปลอดภัย สนามเด็กเล่น ลานกิจกรรม และโรงอาหาร ได้รับการจัดระเบียบอย่างเรียบร้อยสะอาด เอื้อต่อการจัดกิจกรรมทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสังคมของนักเรียน จากการสะท้อนผลของคณะศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านม่วงวิทยาคม แสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่เป็นระบบ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ภายใต้แนวคิดวันคุณสุขโมเดล ที่ไม่เพียงยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ แต่ยังสร้างเสริมทักษะชีวิตคุณธรรม และจริยธรรม ให้แก่ผู้เรียนอย่างรอบด้าน และส่งเสริมให้ผู้เรียนเติบโตอย่างมีคุณภาพ การศึกษาดูงานในครั้งนี้ ถือว่ามีความสำคัญในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้โรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สามารถพัฒนาได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน